ผีให้ยืมปากกาหลอนๆก่อนนอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ำคืนนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคย กับประสบการณ์ขนคิงลุก ผีให้ยืมปากกาเป็นเรื่องราวหลอนๆกับทหารเกณฑ์หนุ่มนายหนึ่ง ซึ่งเขาได้พบเรื่องราวอันแปลกประหลาดตอนที่ยังฝึกที่หน่วยฝึกทหารใหม่แห่งหนึ่ง ย้อนกลับไป 20 กว่าปีที่แล้ว นายสังเป็นคนจังหวัดสระแก้ว ตอนนั้นเขามีอายุ 21 ปีพอดี ซึ่งอยู่ในช่วงการเกณฑ์ทหาร เขาได้จับได้ใบแดงผลัดที่หนึ่ง ได้มาประจำการที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งขอสงวนนาม วันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีจะมีน้องๆทหารใหม่มารายงานตัวที่สัสดีที่อำเภอบ้านเกิดของตัวเอง หนึ่งในนั้นมีนายสังอยู่ด้วย เขาได้มารายงานตัวตั้งแต่เช้าที่สัสดีที่อำเภอบ้านเกิดของเขาเอง หลังจากนั้นมีรถ GMC มารับน้องๆทหารใหม่เพื่อเอาไปที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อที่จะคัดแยกว่าใครจะได้ไปประจำการอยู่ที่ไหน มีจ่าคนหนึ่งเป็นพลขับชื่อจ่าน้อย รูปร่างใหญ่ดำแข็งแรง เป็นพลขับเพื่อที่จะส่งน้องๆทหารใหม่ไปประจำการตามหน่วยต่างๆ เร็วๆอย่าชักช้า เดี๋ยวไปซ่อมให้เข็ดเลย เป็นนักรบเราต้องเข้มแข็ง ใครเป็นนักเลงให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ แล้วใครที่พกขวดเหล้าเอาทิ้งลงไปเลย จากนั้นนายสังก็ได้มาถึงศาลากลางจังหวัดเพื่อที่จะรอให้สัสดีคัดแยก เมื่อคัดแยกเสร็จแล้วนายสังก็ขึ้นรถ GMC เพื่อที่จะไปประจำการหน่วยทหาร หลังจากนั้นนายสังก็มาถึงค่ายทหารแห่งหนึ่ง เร็วๆอย่าชักช้า นักรบเราต้องเข้มแข็ง เราจะอ่อนแอไม่ได้เด็ดขาด นายสั่งก็ลงจากรถ GMC ของทหาร ทางหน่วยฝึกทหารใหม่ก็ได้จัดเตรียมอาหารมื้อเย็นเพื่อที่จะต้อนรับน้องๆทหารใหม่ได้รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย เงียบๆหน่อย กินข้าวอย่าบุมบาม อย่าเสียงดัง เป็นทหารเราต้องมีระเบียบวินัย ทุกคนรับทราบ รับทราบครับ น้องๆทหารใหม่ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้ไปอาบน้ำที่หลังกองร้อย ทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจครับ ดีมาก เสียงดังฟังชัด เมื่อน้องๆทหารใหม่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เข้าไปที่โรงนอนที่หน่วยฝึกทหารใหม่ เพื่อที่จะเข้านอน นายสั่งก็บ่นพึมพำว่า กูไม่น่าจับได้ใบแดงเลย สวยชิบหาย เฮ้ยไอคนนั้นบ่นอะไรวะ เปล่าเปล่าครับเปล่า หลังจากนั้นจ่ากองร้อยก็เป่านกหวีดเพื่อส่งสัญญาณให้ทหารใหม่ได้นอน ทุกคนนอนได้แล้ว อย่าออกมาเพ่นพ่านให้เห็นนะ หลังจากนั้นเวลา 5:30 น.ก็ได้มีเสียงนกหวีดดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนตื่นตื่นตื่นจะนอนตื่นสายเหมือนอยู่ที่บ้านไม่ได้นะ ตอนนี้เราเป็นทหารเราต้องเข้มแข็ง เราต้องทนทุกสภาพทุกสมรภูมิ เราต้องอยู่หน่วยทหารใหม่เป็นระยะเวลา2 เดือน เราต้องเข้มแข็งทุกคนรับทราบ รับทราบครับ หลังจากนั้นครูฝึกทหารใหม่ก็ได้นำทหารใหม่ออกกำลังกายทุกเช้า เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้ว ทางครูฝึกก็จะพาน้องๆทหารใหม่ไปรับประทานอาหารที่โรงทาน อ้าวน้องๆทหารใหม่ ฟังทางนี้ วันนี้เรามีเมนูอร่อยขึ้นชื่อประจำกองร้อยเรา นั่นก็คือแกงล้อแม็กหลอดกาแฟ เมนูแกงล้อแม็กและหลอดกาแฟขึ้นชื่อเมนูประจำกองร้อย นั่นก็คือ แกงหัวไชเท้า และแกงผักบุ้งนั่นเอง เมื่อทหารใหม่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ทหารใหม่ก็จะเข้าแถวเพื่อที่จะเดินไปหน่วยฝึก เอาทั้งหมด ขวา หัน หน้าเดิน ไม่พร้อมเพรียงกันเลย เอาใหม่สิ หลังจากนั้นน้องๆทหารใหม่ก็เดินมาที่หน่วยฝึกทหารใหม่ แล้วก็ทำการฝึกท่ามือเปล่า ท่าอาวุธต่างๆ อ้าวน้องๆทหารใหม่ ฟังทางนี้ วันนี้เราจะมาฝึกท่ามือเปล่ากันก่อน แล้วค่อยฝึกท่าอาวุธ ทหารใหม่ทุกนายต้องฝึกเป็นระยะเวลา2 เดือนนะ และมีอยู่วันหนึ่งทางหน่วยฝึกทหารใหม่ จะทำการฝึกทางด้านจิตใจให้กับทหารใหม่ โดยการไปเขียนชื่อคนตายในวัดแห่งหนึ่งให้ครบ10 คน น้องๆทหารใหม่ ฟังทางนี้ คืนนี้เราจะไปฝึกเขียนชื่อคนตายให้ครบ10 คนที่ป่าช้า ถ้าใครเขียนชื่อมาไม่ครบ หรือปลอมแปลงชื่อจะต้องถูกลงโทษ เพราะครูฝึกมีชื่อคนตายอยู่ในมือ ดังนั้นถ้าใครที่คิดจะปลอมแปลงชื่อไม่ได้ ทุกคนรับทราบ รับทราบครับ ให้น้องๆทหารใหม่เตรียมปากกาสมุดโน้ตให้เรียบร้อย ทหารทุกนายทราบ ทราบครับ หลังจากนั้นทหารใหม่ก็เข้าแถว อ้าวนายนี้คนแรกไปเลย คนที่สองตามไป นายสังเป็นคนที่สาม เมื่อเข้ามาถึงหลุมศพคนตาย เขาก็ได้ลืมปากกาติดตัวมาด้วย อ้าวชิบหายแล้ว เราลืมปากกาทำไงดีวะเนี่ย และทันใดนั่นเองมีเสียงพูดออกมาเบาๆ พ่อนม ลืมปากกาหรือไงฮะ ครับผมลืมปากกาครับ อ้าวปากกานี่ข้าให้ยืม ขอบคุณครับลุง นายสังเขาลืมไปว่าเขามาคนเดียว เขาเพิ่งจะมานึกได้ เอ๊ะ นี่เรามาคนเดียว แล้วใครยื่นปากกาให้เราวะ สักพักหนึ่งก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกไอ้หนู แล้วลุงเป็นใครครับ มาได้ยังไง บ้านข้าก็อยู่แถวนี้แหละ <laughs> ลุงที่นี่อยู่ป่าช้านะ ลุงอยู่ได้ยังไงอะ เอ๊ะ ไอ้นี่ข้าบอกแล้วไง ว่าบ้านข้าอยู่ไหนนี่ เอาปากกาของข้าคืนมา <laughs> งั้นลุงก็คือผีใช่เปล่า นายสั่งก็ยืนอ้าปากค้างตัวแข็งคิดอะไรไม่ออก เอ็งจะยืนอยู่ทำไมล่ะ ไม่รีบไปจดรายชื่อให้ครบล่ะฮะ <laughs> จากนั้นนายสังก็รีบวิ่งออกจากจุดตรงนั้น ไม่ได้จดรายชื่อให้ครบตามจำนวนผู้ฝึกสั่ง ช่วยด้วยครับ ผีหลอกผมครับช่วยด้วยครับ จากนั้นนายสังก็วิ่งมาถึงจุดตรงที่ครูฝึกยืนอยู่ ช่วยด้วยครับครู ผีหลอกผมครับครูช่วยผมด้วยครับ เป็นอะไรของเองวะ ผีเผลอที่ไหนมี เราเป็นทหารเราต้องเข้มแข็ง ไม่ใช่อ่อนแอ ไปจดไปปฏิบัติ นายสังก็ยืมปากกาของเพื่อน แล้วก็ไปจดใหม่ มือสั่นขาสั่นทำอะไรไม่ถูก เขาก็ได้ยกมือไหว้บอกผีในป่าช้า สาธุอย่ามาหลอกมาหลอนผมเลยครับ ผมมาฝึกให้เข้มแข็ง ผมไม่ได้คิดมารบกวน เจ้าที่เจ้าทางหรือผู้ดูแลป่าช้าแห่งนี้ ให้ผมได้ทำการฝึกลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยเถิดสาธุ แล้วเขาก็ได้จดรายชื่อคนตายครบตามจำนวนที่ครูฝึกสั่งมา อ้าว ครบ ถูกต้อง เป็นทหารเราต้องเข้มแข็ง ไม่ใช่อ่อนแอ เมื่อทหารใหม่ฝึกครบทุกนาย ก็ได้ทำการขึ้นรถเพื่อกลับหน่วยฝึก รุ่งเช้าก็ได้ทำการฝึกตามสถานีต่างๆ ให้ครบถ้วน เวลาผ่านไป2 เดือนนายสังก็ได้ลากลับบ้าน และนำเรื่องนี้มาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง เฮ้ยจริงดิ ไอ้สังมันไปเป็นทหาร มันโดนผีหลอก จริงเหรอฮะข้าว่ามันโม้มากกว่า ผีเผลอที่ไหนมีกระจอกทุย เมื่อครบระยะเวลาการลา เขาก็ได้ลากับหน่วยฝึกทหารใหม่ และขึ้นกองร้อย เพื่อทำการฝึกภาคสนามต่อไป นี่เป็นที่มาของเรื่อง ผีให้ยืมปากกา